รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้รักศิลป์แผ่นดินสยาม ขอนำคนไทยทุกคนมาสู่โครงการสารคดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สายน้ำแห่งวัฒนธรรม เรือพระราชพิธีครับ ต้องถือว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งของชนชาติไทยและของโลกนะครับ ที่พวกเรากำลังจะได้รับชมในเวลาอันใกล้นี้ ณ สถานนี้ที่ผมกำลังยืนอยู่นี้ คือการซ้อมฝีพายเรือราชพิธี ณ บ่อเรือ แผนกเรือราชพิธี กองเรือเล็กกรมการขนส่งทางเรือครับ
บุญ พระ ปานเพชรแพรว พรายชาย สืบครอง ราช ตามรอย บาท ต่อ ยอด รามผ่าน พิภพ สุข สงบ งามสา ปาน เพชร เกต ตองนภา เฮ โฮ เฮ โฮ
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับ ริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เสด็จพระราชดำเนินถวายผ้ากฐิน วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ครบ หก รอบในหลวงรัชกาลปัจจุบัน วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ